ฟังเสียงครับ FC เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ นี่นะฮะนะ ตอนนี้นะครับ เราก็
รถเรานี่หยดลงมาดีมากเลย
เอายางมาเปลี่ยนฮะ
เป็นไง
นี่ฟังเสียงนี่
ฟังเสียง
นี่ ดูดิ
นี่เสียงดีไหม
เสียงดีเสียงดี ฟรีฟรีตลอดพี่น้องนะฮะ ก็นะครับนี่ตอนนี้เรามาร้านเปลี่ยนยางแล้วพี่น้องนะครับนะเปลี่ยนยางนะครับ
แบบมาแบบ คือห้ามจอดไหนเลย
ห้ามจอดเลยเมื่อกี้เติมลมมา
เพราะว่าเมื่อกี้เราเติมลมมาจากบ้านแล้วกะว่าขับถึงนี่มันจะแฟบพอดีแล้วตอนนี้มันก็แฟบพอดี
นี่ นะทุกท่าน <laughs> ใช้ระยะเวลาไม่นานนะนี่
นี่คือ อันนี้คือสาเหตุที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งแวะไหน
อย่าเพิ่งแวะไหน
หิวน้ำหิวอะไรก็อย่าเพิ่งแวะมาให้ถึงร้านปะยางก่อน
โอ้ยตายแล้วพี่น้องนะฮะนี่สาเหตุ
นี่แหละนะมันเพราะว่ามันฟี่ออกมาแบบนี้เลย
นี่ครับ เนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านยางแล้วก็โชคดีหน่อย
โชคดี
นะครับมาถึงร้านป่ายางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ
อยู่ที่นะครับ แถวอำเภอบ้านเรานี่แหละ FC ทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาดูรอคิวตอนนี้นะครับรอคิว
รอคิว
ครับ คนทำเยอะหลายคนพี่น้องนะฮะเดี๋ยวเรารอก่อน นี่ฮะ FC นะครับ ร้านยางเพิ่นก็มีกระถางยางไว้ขายอยู่นี่
โอ้เพิ่นเฮ็ด โอ้เพิ่นก็สร้างเฮ็ดเนาะ
เพิ่นเอายางเก่ามาขาย
โอ้ทำได้ไงนี่
ยางเก่ามาทำเป็นกระถาง
โอ้มาตอกแบบนี้เนาะโอ้ ใช้ได้เลยนี่
อันนี้เอาไปปลูกผักได้นะนี่ผักบัวหัวหอม
ครับผมปะยางเอาขับมาด้วยจังได
เอ้ายางนาเจ้าคือเป็นคือกัน
ฮะ ยางหนามันช่องแบบนี้เลย
ยางอ่อนบ่
แต่ว่าให้เพิ่นเติมให้ก็ได้
อ๋อ นี่นะฮะนะครับเพื่อนก็จะนะครับ เปลี่ยนยางนะครับนะ รถคันนี้ต้องเปลี่ยนยางด่วนนะครับเพราะว่ายาง
อ๋อนี่เป็นลูกชายบอกครับใช่ครับโอ้เพิ่งเคยเห็นไง
ก็เหมือนขานะครับยางนี่ก็เหมือนขาด้วยพี่น้องโน่ทัก
โอ้ยนี่มันใช้ดีกว่าแม่แรงที่เราใช้เนาะ
ไหนเนี่ย
มันกึกงึกขึ้นเลยเนาะ
<laughs> อ้าวถูตัวละเป็นหมื่นโน่นนะนี่ค่อยว่านะขออนุญาตเดาผิดก็ขอโทษขออภัยนะ
เดี๋ยวต้องไปคุยกับเฮียเพิ่นก่อน
คุยกับเฮียเพื่อนว่า
เราต้องคุยกับเฮียเพิ่นก่อน
เคยมาแล้วเหรอนี่
เคยมาหลายรอบแล้วร้านเนี้ยผมมีแต่ร้านนี้นะ
อ๋อเหรอ ร้านประจำคุณเหรอนี่โอ
ใช่ประจำ
้
ผมใช้บริการทุกรอบ
โอ้ยยะ
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาง
เกี่ยวกับยาง
ใช่
โอ้ยยะ
เดี๋ยวครับได้เอายางนี้นะ
โอ้ยมันก็ซ้ำขาหักขาเป๋น้องไผสิยางไปน้ำเจ้า <laughs> ยาง เอา
นี่ในตี
ครับนะเรามาดูกัน เปลี่ยนยางกันสดๆเลย FC นะทุกท่านนะครับ นี่นะฮะลมก็ระหว่างนี้ลมก็ยังออกไม่ขาด
อันนี้ยังราคาถูกๆนะบอ ยัง
ยาง
นี่นะ เปลี่ยนน้ำเจ้าซี่เส้นแล้วได้เลย แล้วขับได้ถึง เอาแบบนี้แต่ว่ามันดีกว่านี้จังหน่อยมันเห็นอันนี้แล้วนี่ มันเห็นข้างในแล้ว
มันเห็นลวดแล้ว
มันเห็นลวดแล้ว เอาแบบพอจะใช้ได้อยู่นะ เนาะ
นะทุกท่านตอนนี้แอนไนก็นะครับนะ ขอมาซื้อนะครับยางนะครับ เปลี่ยนนะครับ
หนึ่งเส้น
ต้องเปลี่ยนเลยนะ สภาพแบบนี้นะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย รอบเปลี่ยนรอบนั้นอ่ะเส้นหนึ่งประมาณ400-500นี่แหละ
เหรอ
ประมาณนี้แหละ
เนี่ย ยางคุณอะ ไอที่เพิ่นเอาทำกระถางยังดีกว่าอีกเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
กระถางยังดีกว่ายางรถคุณนี่ แล้วคุณไปขี่ได้ไงนี่กระถางยังงามกว่านี่โอ้ยแอนไนเอ้ยพี่น้อง
ไปดูไปดูมามามา
นะไปดูเหรอ
มาดู
นะมาดูยางข้างในกันน้อง FC ทุกท่านนะฮะ นะบุญกุศลที่เราทำเนาะนะครับ ดูยางสภาพยางพี่น้องเนาะรอดมาถึง บ้านนะแล้วก็โอ้โหพี่น้อง
นี่ป่ะ
นะ
เอกเอาอันหนึ่ง
ฮะ อันไหนเอ่ย
เอาอันไหนดี
นี่คือยางที่ต้องเลือกบ่
นี่ไหม
อันเดียวกันเลยใช่ไหมนะ ไหนไหนไหน
เดี๋ยวให้เฮียเพิ่นเลือกให้
บ่ต้องห่วงประสบการณ์ตัวเงินเป็นว่าโอ้ประสบการณ์
รับประกันมันมือ
เจอแล้วรั้บประกันทั้งวันนะพี่น้อง
โอ ย ทั้งวันรับประกันล้วนๆ
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นเลือกให้เราเองนะเพิ่นดูให้เรา เราก็ดูคร่าวๆ
นี่อันยางเอาไว้ไปลอยน้ำก็ได้นี่
ไหนนู่นบ่
ที่ขายอยู่ดอกส้มๆนะ
เอาเหรอ
เออเพื่ออยากใส่มองใส่ยางก็ได้
อุ้ย โอ้แม่นแม่น
เนาะ
นี่
ใส่มองนี่คืออะไรเนี่ย
กระทะก็มีนี่พวกกระทะเก่านี่
โอ้เราซื้อกระทะนี่ไปทอดไข่
ใช่เรากินอร่อยเลยบ้าคนละกระทะ
คนละเรื่องกัน
<laughs> คนละกระทะ
แต่ว่ายาง
โอ้นี่ ยางเปอร์เซ็นต์เยอะตรงนี้
คนเยอะเนาะ
เออยางเปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้วก็
ยางเปอร์เซ็นต์มันก็มีเนี่ยที
โน่น นะมีหัวควายไว้ให้แบบว่านะครับ โชว์ด้วยเนาะ
อันละพันครับขาย
อารพันธ์โอ้
ยางเปอร์เซ็นต์น่ะนะ
FC โอ้
เขาควาย โอ้เขาควาย
โหแอนใน สภาพไม่น่าไหวไม่เอาแบบนี้
ไม่เรา ต้องเอามันดีหน่อย
นี่อย่างนี้นี่ได้อยู่นี่ นี่ได้อยู่นี่
นี่เลยสิ
นี่ อย่างนี้ดีอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่
ยัง
ใส่
ใช้
มีอะไรโอ้ยอารพันธ์ โอ้
เอาเซ็นเซอร์ซะหน่อย ว่ามันไม่ได้จะติดเหลืองเนาะเป็นทางนั้นเนาะ
<laughs> หนังกระติกหนังกระติกศิลปะ โอ้ <laughs> แต่แล้วค่อยไม่ดูดีกว่านะครับ <laughs> นะทุกท่านนะตอนนี้เพื่อนก็นะครับ ระหว่างรอแล้วก็ขออนุญาตรีวิวร้านของเฮียนะครับ
ค่อยเสียงแล้วคลิปนี้
เพื่อนใจดีสนุกสนานนะครับนะ นี่กระทะรถเจ้าใช่ไหมนี่
เออกระทะมันดีอยู่เนาะ
ดีไม่เป็นไรนะกระทะดีอยู่ใช้ได้ เปลี่ยนจุ๊บเปลี่ยนจุ๊บด้วยไหมนี่เปลี่ยนยางนี่
เดี๋ยว ฮะ
จุ๊บเดิมบ่
น่าจะเปลี่ยนให้นะเพิ่นเปลี่ยนให้นะทุกทีนะเพิ่นจะเอาอันใหม่มาใส่
บ่เออมันต้องเปลี่ยนจุ๊บเลยเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนจุ๊บไปด้วย
นะเพิ่นจะเปลี่ยนให้ใหม่อยู่
นะไปเลือกไป นี่นะฮะเป็นเจ้าของร้านเพิ่นก็เลือกยาง
วิ่งไปมุก คนจะเลือกอันดีๆมาให้
ยางไม่ก็มีเลย
โอ้ยยะเอาไม่แห้งเขาเอาพ่อเด็ดไปใช้งานดีกว่าเก่าจังน้อยกับคือดอก
ยางไหม ราคาเท่ากันหมดบ่ครับนี่
เอาที่มันราคามันสม
หรือว่าแตกต่างกันไป
มากันขนาด
เหตุสมผลแล้วค่อยถือเงินมา500ให้มันพ่อเนี่ย
ยางน้อยฮะมันก็ราคาถูกไป
อ๋อ
มันเอาเบอร์ครับมันเอาเบอร์
นี่นะเฮียมันใจดีอยู่แล้วทั้งรถแรกแจกแถม
ใช่ใช่ ใช่
ย่องเพิ่นหลายๆเนี่ย
ดีรอเท่สุดยอด
ย่อง
เปลี่ยนยางให้นะเดี๋ยวสิแถมลมให้นะ
<laughs> นานแถมลมด้วยพี่น้องเอ้ยมีที่ไหนแล้วโอ้ยตายแล้ว <laughs> เนี่ยเปลี่ยนยางแถม
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางแถมลม
ลมบนวะ โอ้ยตายแล้วเฮียก็ใจดีเนาะ
มันเป็นตาบริการมาใช้บริการดูอยู่เลย
แถมลมให้เราด้วยพี่น้อง <laughs> นะ ตอนนี้เพิ่งก็กำลังเลือกอยู่นะครับ FC ทุกท่านนะครับนะเพิ่นเลือกยางให้เราอยู่เนาะ
ให้มัน
นะ
โอเคก็เก่า
รีวิวให้ FC ดูเนี่ยเห็นไหมนี่เส้นลวดแล้วนี่เป็นหู้หมดแล้วนี่
โอ้นี่ไงตรงที่มันโอ้
เนี่ยเห็นบ่ นี่
นี่
ยางคุณพาค่อยขี่มาได้จังได้นี่
แต่ว่ายางอันนี้นะ
นี่นะฮะ
เชื่อไหมคอยบรรทุกพื้นอ่ะ2
นี่พวก
ตัน 3 ตันเลยนะ
นี่โอ้ FC ดูครับ ดูนี่ พอออกมาดูจริงๆนี่เส้นใยนี่ขาดลุ่ยหมดแล้วนี่เห็นเส้นลวดแล้วนี่
เอาไปทำกระถางต้นไม้เนาะ
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ โอ้สาธุรอดมาได้
ตายแล้วไม่ได้ เพราะผลความดีหรือเปล่าที่เราเอาไปทำดีหรือเปล่าเนาะ
สาธุรอดมาได้เหรอ
โอ้ย แล้วก็นะครับบุญกุศลที่ FC เพิ่นนะอวยพรให้เราเดินทางปลอดภัยหรือเปล่าเนาะเราถึงนะครับนะไม่เกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะโอ้สาธุครับผมนะ
รอดตายมาได้พี่น้องเอ้ย เกือบปวดเรือไปซื้อ
สาธุอีหลีพี่น้อง
นี่นุ่มเนาะ
ยางเส้นนี้นะ FC นะ
มัน ในนี่ไหม
ยางนิ่มร่อง
เออเนาะ
ค่อนข้างลึกอยู่
อันนี้สภาพมัน
ข้างใน
ผิวมันยังไม่อันนี้เนาะ
ข้างในยังใหม่ๆแล้วก็นะไม่มีรอยปะ
ข้างในใหม่เนาะ
อันนี้นะอันนี้นะจะโอเคแล้ว ยี่ห้อดีด้วยนะครับดันลบ
บ่ยี่ห้อดีบ่
เออ
โอเค
นะเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ
เอานี่
ตัวนี้
เอาบ่มักบ่มักแล้วเลย
นะเรียบร้อยฮะ
ปรับแล้วเนาะ
นี่นะตอนนี้เพื่อนก็นะครับเอายางที่เราเลือกใส่แล้วนะครับ FC เนาะนะ
นี่ก็สภาพดี
สภาพดีดีสุดดีสุดที่เราเลือก
เห็นพี่เอกบอกว่ามันยี่ห้อมันดีด้วย
ยี่ห้อดี
อ่ะผมก็ดูไม่เป็นหรอกว่าดีก็ดี
ยางยังนิ่มอยู่ ดางยังนิ่มอยู่
เนี่ย
เอา
เพิ่งรถนะบอกฝีมือท่านทำยางประสบการณ์ตัวเอาเงินคนเนาะ
นี่ล่ะโอ้ยอ่ะ โอ้ยอ่ะ
ไอ้ยาผมมักตรงที่แต่ตัวเอาเงินคนมากกว่า 20
โอ้ย มันดีอยู่แล้วแล้วไปปิดท้ายด้วยคำว่าตัวด้วยเงินคนนี่นะ
การ
<laughs> มันดีมาตั้งแต่แรกแล้วประสบการณ์20 ปีนี่มันดีหมดแล้ว มาปิดท้ายด้วยว่าตัวเอาเงินคนมา20 ปีนี่นะพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายแล้วนะเอา
บ่ตัวเพิ่นก็บ่ซื้อ
เฮาก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกัน ใช่ไหม
เราก็ถือว่าคนหนึ่ง
ใช้
<laughs>
หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นเหมือนกันนะฮะทุกท่านนะ เสียงยังดังปกปกปกยางมันดีด
เดี๋ยว
ยางมันดีดเขาล่องปกปก
ผมไปอยาก <laughs> อยู่ไกลอยู่หลังเจ้าได้ไป
เดี๋ยวเพิ่นก็เช็คดูนะทุกท่านนะฮะไปแอบเสาก่อนก็ได้ <laughs> แอบก่อน ไม่มีอะไรเพิ่น ดูแล้วโอ้โถระดับไหนแล้วนี่
ประสบการณ์เพิ่นเยอะอยู่แล้วเนาะ
นะ
มาพื้นตะเวียเนาะ
เออเอา
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC
<laughs> มาแล้วเนาะ FC ทุกท่านนะครับนะเอามาแล้วมาแล้วนะครับ ครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับ เอ้ย
รำเงินได้มาจากไหน
ชุบปั๊บชุบปั๊บสวยนะฮะแจมใส่ล้อใหม่แล้วก็นะครับวิ่งไวกว่าเดิมเนาะ
จะลุยเลย ตัวเรือ
เพิ่มเติมคือความปลอดภัยว่าซ่านนะครับปลอดภัยกว่าเดิมจักหน่อยพี่น้องนะฮะ
โอ้ยางตัวนี้ไปเนี่ยดอกเนาะ นี่อ่ะ
นี่ฮะ
เอาแน่นอยู่บ่
เอาแน่น
บ่ถามเบิ่งก่อน
เอา <laughs> บ่เอาได้แบบหลุด
แน่นเอาแน่น
<laughs> เอาแน่นๆเอาแน่นๆนะครับนี่เรียบร้อยนะทุกท่านนะ
แน่นแน่บ่แน่นแน่บ่แน่
ปึ๊บปึ๊บ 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 ปึ๊บ
เดี๋ยว
ปึ๊บ
น็อตแต่งน็อตบ่ซ้ำกัน
เรียบ ร้อย ปึ๊บ
รถคันเดียวใส่น็อตบ่คือกัน
กรุณาเสียเงินด้วยครับค่าเสียหายจักบาท
500 บาท
โอ้ยยะทุกท่านนะ500 บาทพอดีเลยบ่
แม่นเดี๋ยวจะแถมร่มให้เจ้า
โอเคอ่ะขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชมนะคลิปนี้นะ
โอ้แถมลม นี่นะ FC
เดี๋ยวเพิ่นก็จะแถมลมให้เราด้วยนะทุกท่านนะ
ค่าเสียหาย 500 บาท
ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้พี่น้องเนาะสวัสดีครับ
เพิ่นหู้บ่ว่าเฮามา 500 หู้นั่นนี่เขาบอกว่ามา400